ผิวไบรท์ของเราเราจะ โชว์อะไรยังไงดี
หรือว่าอะไรทำให้เราผิว bright เราจะทำท่านั้นก็ได้เหมือนกัน
เออ
ลองดูพร้อมนะครับ
ไอ้ท่าเต่าอะ อ๋ออ๋อ
นะคะอ่ะ
ฮะ
หนึ่ง สอง สาม
และนี่คือท่าอวดผิว bright
เรียบร้อยเก่งมากนะครับยินดีด้วยท่านต่อไปท่านต่อไป
นะคะ จ้านะคะ อย่างที่บอกจะมีผิว bright ได้ เราต้องทานีเวียวิตามิน body serum สมกับเป็นพรีเซนเตอร์ของเราจริงๆนะคุณเจมีไนน์ของเรานะคะ
ครับผม
โอเค
จ้ะ ท่าต่อไปท่าที่สองคุณขาท่าที่สองเอ้ยเหมือนเป็นท่าสากลเหมือนกันนะ
ท่าที่สอง แต่อันนี้บางคนก็อาจจะทำไม่เหมือนกัน
เอาไม่เหมือนกันได้โอเคท่าที่สองนะคะท่า สะพายกระเป๋าเป้ค่ะ
โอเค
สะพายกระเป๋าเป้ บางทีผู้หญิงผู้ชายสะพายไม่เหมือนกันนะ
สะพาย หรอ
ก็จริง
ใช่
กระเป๋าเป้
กระเป๋าเป้เนี่ย
คืออยู่ข้างหลังถูกป่ะ
แต่ว่ามันมีสองหูคุณมันมีหูซ้ายกับหูขวาบางคนแบบว่าสะพายข้างเดียวไหมบางคนแบบสะพายแล้วหันหลังมาไหมอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า
โอเคโอเคแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับคุณเข้าใจ
เป็นกระเป๋าเป้ที่หนักมากเหมือนไป backpack เหมือนไปเดินป่า
อ่า
เหมือนว่า
โอเค
นะครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว
ครับ
1 2 3
เหมือนไหม
สองข้างเหรอเนี่ย
อ้าวเจ
ได้ไหมได้ไหม
แล้วเราเป็นคนเรียบร้อย
มีไนน์ข้างเดียวเหรอ
ข้างเดียวผมข้างเดียวข้างซ้าย
เห็นไหม พี่เจมส์สบายข้างเดียวแต่ว่าฝั่งนี้สบายสองข้างนะคะจ้า
นะฮะโอเคไม่เป็นไรนะครับเชิญเลยนะครับนะครับนะแต่จริงๆนะสะพายกระเป๋าเป้นะครับก็อยากจะไปเที่ยวนะแต่ไปไหนได้ไปได้หมดเลยนะครับแต่อย่าลืมพกไปด้วยนะฮะ Nivea วิตามิน
ขอบคุณครับ โอ้จริง
body serum นะฮะติดกระเป๋าไปด้วยแล้วกันนะครับผม
ถูกต้องนะคะค่ะท่านต่อไปค่ะเชิญเลยค่ะท่านี้พี่เจมส์น่าจะถนัด
สวัสดีครับ อะไรครับ
ท่านี้น่าจะถนัด
โอเคได้เลย
นั่นก็คือ
ท่าตีกอล์ฟ
โอเค
ท่าตีกอล์ฟตีกอล์ฟนี่มันก็ตีได้ มันมีหลายท่าไหมเพราะมันก็ต้องสองมือหมดป่ะ
ก็มันก็มีอยู่ทางเดียว ครับผม
อาจจะเป็นการพัดหรือว่าอะไรก็อาจจะไม่เหมือนกันถูกป่ะ
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
อาจจะได้ต้องเดาใจดูนะคะว่าท่านี้นะคะจะทำเหมือนกันหรือเปล่านะคะกับท่านี้นะคะท่าตีกอล์ฟ1 2 3ไปค่ะ ถือว่าเหมือนนะ
ครับผม
แค่วงสวิงต่างกันนิดหน่อยอันนี้อาจจะแบบว่า พยายามชี้ออกมาจากหลุมทรายแต่ว่าฝั่งนั้นก็คือว่าตีให้สุดแรง hole in one
โอเคนะครับถือว่าให้นะคะยินดี
ค่
ครับผมขอบคุณ
ด้วยนะครับ
ะ
ครับ
พี่เจมส์ครับพี่เจมส์ในตีกอล์ฟเนี่ยทุกท่านรู้กันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
สู้แดด
เวลา
ครับผม
แดดก็ต้องมาจากข้างบนมันก็ต้องแบบว่าเฮ้ยบางๆอะไรไปนิดนึงหรือเปล่า
เออจริงจริงเราสู้แดด
นะคะมั่นใจสู้แดดค่ะคุณเลโอพร้อมใน
หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวก่อน
อันนี้ปวดหัวเลย
เหมือนลักษณะคืออะไรเอาบังแดดเล็ก
ฝั่ง
อ๋อบางแดด
น้อย
สู้ฝั่งซ้ายฝั่งนี้บังไว้ก่อน
ฝั่งนี้บางฝั่งนี้ไม่สู้
ฝั่งนี้ยังไม่สู้
ถ้าสู้แดดจริงต้องเผย
เผยผิวแบบนี้นะคะ
ผิว
โอเคนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ถูกต้องนะคะทำไมคุณสู้แดดจังเลยฮะ
เพราะว่าผมทานีเวียวิตามิน body serum
ถูกต้องแล้วเป็น Super C Plus ด้วย
Super C Plus ด้วย
ใช่ไหม
แล้ว
จ้า
ถ้าตั้งการ์ดมวย
ตั้งการ์ดมวย
ก็มีอย่างเดียวมา
อ้าว
มีอย่างเดียวมามันตั้งการ์ดแบบนี้ได้มา อ๋อ
อ้าว แล้วคนแบบเป็นแบบมวยชายาเป็นมวยชายามวยไทยสากลมวยสมัครเล่นอาจจะตั้งการ์ดไม่เหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
อ่า คุณรู้เรื่องมวยเยอะเหมือนกันนะคุณเลโอ ฉันชอบมวยชายานะคะที่ยกตัวอย่างมา
คุณชอบมวยชายาเหรอฮะ
ค่ะโอเคมาพร้อมนะถ้าตั้งการ์ดมวยนะจะเป็นอย่างไรพร้อมไหน1 2 3ไปค่ะ
เป็นการตั้งการ์ดที่แบบว่าเอ้ยโอเอลเอลเอล
ทำไมมีเพลงด้วย ครับผม
โอ้โหคุณขู่ต้องมีขู่คู่ต่อสู้ด้วยเหรอฮะ
เข้ามาโดนเอว
นะ ชอบใจกันใหญ่เลยนะฮะ
ชอบชอบชอบ
อันนี้คือพอดีเห็นมุมหลังเลย
อ๋อ
ก็ใส่ตัวให้ดูเลย
ขอบคุณค่ะ
นะโอเคนะครับแต่พูด
ค่ะ
ก็ขอบคุณ
ถึงที่เราให้ทำท่านะครับเวลา
ค่ะ
ครับ
บางทีเราต่อยมวยหรือเราตั้งการหรืออะไรเนี่ยแน่นอนผิวเรามันมีการเสียดสีกัน
ครับ
ถูก
ได้
ก็จริง
ต้อง
ใช่ไหมเวลาเสียดสีกันมีอะไรอย่างเงี้ย ผิวอะไรมันก็จะแบบโดนเสียดสีไปก็หมองคล้ำเราต้องยังไงดีเพื่อผลัดเซลล์ผิวอะไร
ค่ะ
ก็ต้องผลัดเซลล์ผิวไปเลยใช่
ต่างๆ
ค่ะนะคะก็เลือกใช้ได้นะคะนีเวียวิตามิน
ครับผม
body serum ของเรามีทุกสูตรจริงๆนะคะให้สามารถเลือกใช้กันได้นะคะ
ครับ